ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ อ่า มาดูกันว่าเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่า เรื่องแรกค่ะ เรื่องการเรียนการงานนะคะ ขออนุญาตพูดเรื่องการเรียนก่อน เดี๋ยวจะลืม <laughs> ลืมบ่อยเลย ลืมน้องๆบ่อยเลยนะคะ แต่ว่าก็มีน้องๆรอฟังอยู่นะคะ ด้านการเรียนของน้องๆนะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ การเรียนเนี่ยค่อนข้างสนุกนะคะ การเรียนค่อนข้างสนุก แล้วก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้ มีความสุขมากๆ อ่ะ แสดงว่ามีโอกาสได้เจอเพื่อนๆเราแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังแฮปปี้กับสิ่งที่คุณได้รับอ่ะ แสดงว่าคุณก็ต้องเป็นคนในหนึ่งในคนที่สอบมหาลัยติดหรือโรงเรียนที่คุณต้องการติดแน่ๆเลยนะคะ คุณมีความแฮปปี้แล้วก็มีความเหมือนละล้า แล้วก็มีความพร้อมมากๆที่จะได้ออกไป สนุก ไม่ได้ออกไปเรียน <laughs> คือจะไปโรงเรียนหรือไปมหาลัยแต่คุณมีความสนุกคึกคัก <laughs> มันค่อนข้างจะดีใจแฮปปี้หลั่นล้านะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ช่วงต้นเดือนค่ะ การเรียนติดอุปสรรคนะ ติดอุปสรรคอย่างเช่นว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แฮปปี้ดังที่ตั้งใจไว้ คือมันจะมีอะไรมาขวางบางอย่าง อ่า อย่างเช่น อาจจะไปโรงเรียนแล้ว หรือไปมหาลัยแล้วมันอาจจะต้องอยู่ในกฎระเบียบ มันไม่ได้สนุกอย่างที่คิด อ่า แต่มันเป็นเพียงแค่ช่วงช่วงต้นเดือนแรกเท่านั้นนะคะ ช่วงต้นต้นเดือนนะ ไม่ต้องไป อ่า กังวลคิดมากนะ การเรียนเป็นเรื่องของความสนุกอยู่แล้วล่ะนะคะ อ่ะ ท่านที่ว่างงานก่อน ท่านที่ว่างงานเนี่ย อ่า มันมีเกณฑ์ท่านที่ว่างงานน่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้งาน แต่งานนั้นนะคะ ไม่ใช่งานที่คุณตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก นั่นหมายถึงว่างานนี้คุณอาจจะต้องทำไปก่อนนะ อ่า คุณอาจจะได้ตำแหน่งที่มันไม่โอเค หรือมันจะเป็นแบบนี้ด้วย คือคุณอาจจะได้งานมาแล้วแหละ แต่อยู่ในช่วงระหว่างทดลองงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ เป็นอะไรที่งานค่อนข้างไม่ยาก ไม่ยาก แล้วก็สบายๆอยู่นะคะ ช่วงทดลองงานของคุณส่วนคนที่ยังไม่ได้งานมาก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ แต่อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ตั้งใจได้ ก็คือไม่น่าทำอ่ะ ไม่น่าทำ คือไม่ดูแล้วมันพื้นๆ ดูแล้วมันไม่มี ไม่มีความก้าวหน้าอะไรเนาะ แต่คุณทำไปก่อนนะ เพราะว่าเดือนนี้มันดู มันดูเงียบๆ เป็นดวงของความพื้นฐาน เริ่มพื้นฐานของการทำงานของคุณ เพราะฉะนั้นคุณทำไปเถอะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีตามมาเอง ก็เปรียบเสมือนคนที่เหมือน เอ่อ กำลังฝึกงานอยู่นั่นแหละนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีเองตามลำดับนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยค่ะ เดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณต้องอยู่ในกฎระเบียบมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าอึดอัด อึดอัด สภาวะที่มันดูเหมือนบีบคั้นน่ะ มันมีความบีบคั้นเข้าไปอีกหน่อยนึงด้วยกฎระเบียบต่างๆนะคะ รวมถึงอาจจะเกี่ยวกับว่าคุณฉีดวัคซีนหรือยัง ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนยังไม่ได้นะ คุณไม่สามารถเข้ามาร่วมงานกับพวกเราได้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันจะมีกฎระเบียบเยอะขึ้นนะ คุณต้องจำใจและทำใจยอมรับกับกฎระเบียบนั้นนะคะ จากเจ้านายผู้สูงส่ง <laughs> เจ้านายผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่ใช่ผู้สูงส่ง <laughs> เจ้านายผู้ทรงคุณวุฒินั่นเอง <laughs> อ่า ก็ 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 ก็ยอมรับไปตามกฎเกณฑ์นะคะ มันแค่อาจจะหนักกว่าเดิมนิดนึงในเรื่องของกฎเกณฑ์ละค่ะ แต่เรื่องของงานน่ะไม่หนัก ไม่หนัก จะหนักเรื่องคนมากกว่านะคะ ส่วนท่านที่เป็นนักธุรกิจ เจ้าของธุรกิจค้าขายเนาะ ลักษณะค้าขายก็ตาม เจ้าของธุรกิจก็ตาม งานส่วนตัวทั้งหลายทั้งแหละนะคะ อ่ะ ดูงานส่วนตัวมีความหวังมากขึ้น อืม มีความหวังมากขึ้นค่ะ เพราะว่า อ่า มีโอกาสที่จะ อ่า ค้าขายดีขึ้น อ่า มองเห็นช่องทางมากขึ้น มันได้ไพ่ใบนี้ค่ะ อ่า หมายถึงว่ามันมีความแบบความกระจ่างในดวง การค้าขายมันมีความมีโอกาสแล้ว มีช่องทางเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็พอได้บ้าง จากได้หลักร้อยก็จะได้หลักพัน อะไรแบบนี้ค่ะ คือดีกว่าเดือน เอ่อ ขณะนี้แม่หมอก็อยู่ในเดือนมิถุนายนนะ ก็คือทำคลิปไว้ในเดือนมิถุนายน อ่ะ ก็คือจะดีกว่ามิถุนายนมาอีกหนึ่งสเต็ปนั่นเองค่ะ อ่ะ ช่วงต้นเดือนนิดนึงก็คือ อ่า ต้นเดือนยังคงให้ระวังในความอึดอัดของตัวเองที่จะทำให้ธุรกิจไม่ก้าวหน้าได้นะ ทำให้ธุรกิจมันไม่เดิน เพราะว่ามัวแต่กลัว มัวแต่ระแวดระวัง และก็ช่วงปลายเดือนก็ให้ระวังการงานสะดุดอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนที่ค่อนข้างจะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังและระมัดระวังให้ดีนั่นเองค่ะ ดวงการเงินของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมค่ะ การเงินเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างที่จะเหมือนเริ่มมีความพอเพียงนะคะ มีความพอเพียงมากขึ้นแล้วก็เริ่มอยู่ได้กับกับรายได้ที่คุณมีในเดือนกรกฎาคม คุณค่อนข้างจะรักษาความสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อะไรที่นอกลู่นอกทางคุณควบคุมสภาพจิตใจได้ ดังนั้นแล้วการเงินเนี่ยคุณค่อนข้างโอเค เพราะคุณมีความรู้สึกว่าอยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงก็มีความสุขดีค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมคุณจะมีความสุขกับสถานะการเงิน ไม่ว่าจะได้มามากหรือน้อยก็ตาม แต่คุณอยู่ได้แล้ว คุณรู้จักควบคุมมัน และคุณเดินทางสายกลาง อ่า เดินทางสายกลางในเรื่องของการเงิน อย่างเช่นอะไรอ่ะ มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยนะคะ แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เป็น รายได้เท่านี้เราก็กินเท่านี้ เออ ทำให้เราเหมือนรักษาสมดุลของการเงินในตัวเองได้ รวมถึงในครอบครัวได้ด้วย มีรายรับรายจ่ายที่สมดุลกันสม่ำเสมอกันนะคะ รายจ่ายค่อนข้างน้อยค่ะ ชาวราศีกุม แล้วก็ความอยากได้อะไรเนี่ย ไม่อยากได้เลย อยากพักผ่อนมากกว่า อยากอยู่บ้านก็แฮปปี้ดี อยู่ได้ อยู่ได้นะคะ แล้วก็ อ่ะ เขาเรียกว่าคุณเข้าใจระบบตัวเองมากเลย ในเดือนกรกฎาคมเนี้ยว่าทำงานก็ได้เงินไง ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า รายรับรายจ่ายบริหารได้ดีค่ะ อืม นะ ส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีกุมโดดเด่นเป็นที่สุดเลยค่ะ อ่า แล้วแม่หมอก้อยคิดว่า โดดเด่นที่สุดทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะ อ่า เดือนกรกฎาคมของชาวราศีกุมเนี่ย โดดเด่นที่สุดในเรื่องของโชคลาภทั้ง สิบสอง ราศีเลย มาแรงเลยนะคะ เขาเรียกว่ามันมีดวงดาวโชคลาภนะคะ มีดาวโชคลาภเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม อ่า เพราะฉะนั้นโชคลาภของคุณในเดือนกรกฎาคม คุณมีดวงดีที่สุดทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ อ่ะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ สำหรับคนโสดหรือสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนโสดเนี่ย คนโสดและคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มันเหมือนมีความแบบต้องยอม อ๋อ พอมีความต้องยอมเกิดขึ้นนะคะ การที่เราคบหาใครสักคนแล้วเราต้องยอมเขาตลอด นั่นหมายถึงอะไรคะ หมายถึงว่าเราเสียเปรียบนะ เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับคนโสดและสถานะไม่ชัดเจนนะคะ แม่หมอก้อยคิดว่าถ้ามีใครเข้ามา เอ่อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปคบ อย่าพึ่งไปคบหา เพราะคนที่เข้ามาเขา เขาจะมีความเอาเปรียบเรานะคะ แล้วถามว่ามันจะมีเข้ามาไหม มีค่ะ มีเข้ามานะ มีความเอาเปรียบนะ คนที่จะเข้ามาเขาเอาเปรียบเรา เพราะฉะนั้นอย่า ไม่แนะนำเลย ถ้าเข้ามาแล้วเอาเปรียบเราก็จะเหมือนไม่ได้พบความรักที่แท้จริงอะค่ะ ดังนั้นแล้วปล่อยผ่านไปก่อน <laughs> ปล่อยผ่านไปก่อน เขาเข้ามาแล้วเอาเปรียบทำให้เราเหนื่อยแล้วเราต้องยอมสุดท้ายนะคะ เลิกกันมันจะไปไม่รอดนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ มีแฟนและแต่งงานแล้วนะ สถานะเนี่ยมันจะตรงข้ามกันกับคนโสดนะคะ ก็คือว่า คนที่มีแฟนอยู่แล้วและแต่งงานอยู่แล้วค่ะ มีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ใครที่ทะเลาะตัวคุณนั่นแหละ คุณที่ฟังแม่หมออยู่นี่แหละ คุณคุณทั้งหลายเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะไปทะเลาะเขาค่ะ เขาเป็นคนดีๆอยู่คนหนึ่งอะ แต่คุณน่ะหาเรื่องไปทะเลาะเขานะคะ ให้เขายอม ยอมอะ ให้เขาแพ้เราทุกอย่างอะค่ะ ถ้าแบบนี้ไม่ work นะ เออ เขาอยู่ของเขาดีๆ เราเนี่ยคิดมาก หาเรื่องจับผิดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ หยุดจับผิด เพราะแท้จริงแล้วไม่มีอะไรในกอไผ่นั่นเองค่ะ เรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่านะคะ เรื่องใหม่ยังไม่เกิดค่ะ แยกแยะให้ได้นะคะ ไม่ฉะนั้นจะทะเลาะกันหนักอยู่กรกฎาคมนี้นะ ทุกอย่าง ทุกอย่างคุณควบคุมได้นะ คุณรู้ก่อน คุณก็ควบคุมใจตัวเองนะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณมีความสุขสมบูรณ์ดี รวมถึงให้ระวังอ้วนด้วย กรกฎาคมนี้ราศีกุมระวังอ้วนค่ะ <laughs> ระวังอ้วนเพราะคุณมีเกณฑ์อิ่มหนำสำราญนะคะ แล้วก็รวมถึง เอ่อ อะไรที่เคยเป็นอยู่มีโอกาสจะหายและสุขภาพมันจะขาดการออกกำลังกาย อ่า อยู่กับที่เยอะเกินไปขาดการออกกำลังกายทำให้ระวังอ้วนด้วยความที่มันสมบูรณ์เกินไปนั่นเองนะคะ <laughs> การดูแลตัวเองอย่าให้อ้วนเยอะนะคะ อ่ะ สิ่งที่ต้องระวังหรือดวงอุบัติเหตุ อ่า มีนะคะ ก็คือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับของหาย คือมันมีเกณฑ์สูญเสีย อย่างเช่นของรักของหวง อ่ะ แม่หมอก้อยขอ ขอแบบให้ความหมายแบบเบาๆไปว่าให้ระวังของหาย สิ่งที่ของมีค่าของเราเนี่ยจะสูญหายนะคะ ให้ระวังไว้ค่ะ เคล็ดลับการทำบุญนะคะ อ่า แม่หมอก้อยแนะนำดีกว่าว่าการทำบุญมันมีหลายรูปแบบอยู่แล้ว บอกกันบ่อยมากเลย <laughs> แต่ว่าแนะนำเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือในเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยพยายามอย่าไปใช้พฤติกรรมหรือว่าอย่าเอาเปรียบใครนะคะ เพราะว่าการเอาเปรียบเนี่ยค่ะ มันเหมือนจะเป็นจุดบอดให้เราในเดือนกรกฎาคมนี้นะ ที่จะทำให้คนน่ะแทงข้างหลังของแทงข้างหลังเราได้ เออ อยู่ๆก็ คนมาแทงข้างหลังเรา ลูกน้องมาเล่นงานเรา เพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย มันมีภาวะเกิดจากการว่าการเอาเปรียบ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันย่อมมีเหตุและมีผล เพราะฉะนั้นแม่หมอก้อยเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลดการเอาเปรียบนะ ในเดือนกรกฎาคมอะ มันมีเกณฑ์ที่จะเหมือนคนรอบข้าง เพื่อนร่วมงานเจ้านงเจ้านาย แทงข้างหลังเราได้แล้วเราจะแย่ ดังนั้นป้องกันไว้ก่อน อย่าให้ใครทำร้ายเราโดยการเราไม่แสดงความเอาเปรียบกับใครนะคะ อ่า อันนี้เป็นเคล็ดลับดีกว่าที่จะเหมือนจะบอกให้ในดวงโดยรวมว่า อ่ะ อย่าทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าไม่มีเหตุมันก็จะไม่มีผลตามมานะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ วันนี้แม่หมอก้อยขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ